ฮะ
เอา
ยังไงพี่
รองเท้า
ตัวซอย
เท่ลงล่าง ขาเชื่อนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานคอนเสิร์ตแรงงานไทยใจกระทิงแดงพร้อมลุยทุกเป้าหมายตลาดวังน้อยเมืองใหม่ค่ะ
ครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ วันนี้แอนอรดีมาพร้อมกับทีมงานอรดีแบนด์นะคะกราบขออภัยทุกๆท่านไว้ด้วยคือ
ครับผม ออกตัวก่อนเลยขออนุญาตออกตัวก่อนเลย
ใช่แต่วันนี้เราก็จะไปแบบนี้แหละ
สู้ไปด้วยกันครับผมครับ
เสื้อว่าหลายคนลองได้อยู่
วันนี้ ใช่เราก็ดนตรีขึ้นเอาไม่
อ่า ซอยซอย
ผม
โอ้โหวันนี้ไม่อยากจะพูดเลยคือหนูรู้สึกแย่มากๆเลยนะคะแต่ว่า มันต้องทำหน้าที่ของตัวเองแหละนะคะใช่
สุขภาพบร่างกายเท่าใด นะฮะ
เราไม่ไหวเราก็ต้องฝืนไปต่อ
ครับผม
นะคะ
ก็ต้องมาสร้างความสุขให้กับพี่น้องนะครับในทุกที่ในทุกเวทีให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็ ไม่ได้หยุดไม่ได้พักกันเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> มันเป็นธรรมดาเนาะมันก็ต้องมีวันที่ไอ้นี่กันบ้างแต่ว่าก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาใจหนูสู้อยู่แล้วขอแค่ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้กำลังใจหนูนะคะ
ใช่ฮะ
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะ
วันนี้ อะไรนะคะ
หัวหน้าป่วยบ่ได้ดิ
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งตาดำๆทั้งหลังด้วยนะ สิกินอยู่จังไหนนะ
ป๋วยแค่เสียงใจไม่ได้ป่วย
ป่วยแค่เสียง
ใจเกินร้อย
ขอบพระคุณงานในค่ำคืนนี้ค่ะมหกรรมคอนเสิร์ตแรงงานใจกระทิงแดงพร้อมลุยทุกเป้าหมายนะคะขอบคุณเครื่องดื่มกระทิงแดงขอบคุณเครื่องดื่มเรดดี้ขอบคุณเครื่องดื่มโสมพัดโสมฮีโร่แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงชาววังน้อย
ครับผม ครับผม อยุธยาด้วยนะครับ
อยุธยาด้วยนะคะ โอ้ยนานๆทีได้มาที่นี่
นะ
นานๆที
เราผ่านบ่อยแต่ไม่ได้จอดสักที
นะ
แต่พี่น้องชาววังน้อยน่ารักมาก
ผ่านกินก๋วยเตี๋ยว
นะครับ
อร่อยอร่อย
พี่น้องชาววังน้อยอยุธยาแล้วก็ที่เดินทางมาใกล้ๆที่มาให้กำลังใจนะครับวันนี้ศิลปินมาหลายท่านเลย
มาหลายท่าน
หลายท่านเลยนะครับนะฮะเสร็จจากพวกเราก็จะมีน้องม่อนแล้วก็น้องโยกิต่อนะครับผม
โอเค
นะฮะโอ้โหวันนี้
ก็เดี๋ยวเรามาช่วยกัน3 คนแล้วกันในค่ำคืน
ใช่ครับนะฮะ
ครับผม
นี้
พี่ๆข้างล่างช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ร้องร่วมกับแอนอรดีด้วยนะครับ
ขออภัยด้วยนะคะ
ครับผม
หนูเองก็ไม่รู้จะแจ้งยังไงนะคะแม้กระทั่งผู้จัดการเองหนูยังไม่บอกเลยนะว่าหนูไม่มีเสียงใช่ก็อ่ะเต็มที่แล้วกันนะคะ
โอเคครับผม
เอาตามที่ไหวเอาตามที่ไหวแต่ว่า
ครับ
ผลงานอัดท่อนไหนร้องไม่ได้ก็ร้องช่วยกันแล้วกันเนาะ
แอนครับผม
อ่ะ
รับรองว่าพี่ๆหน้าเวทีได้ทุกเพลงอยู่แล้วนะฮะ
ได้เนาะโอเค ไป
เพลงไหนร้องแบบ
โอ้โห แค่ไปมือไม่ใช่
ไปใส่ ไปแบบทุลักทุเล
โอเค
พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ เสียงปรบมือได้กับแอนอรดี